กรมข้าวรับรอง 10 สายพันธุ์ข้าว ลั่นปีนี้งดจะไร่ละพัน กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันพุธที่ 10 เมษายน 2567 แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ นายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวเปิดเผยว่านะครับ ในโอกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 พระชนพรรษา 72 พรรษา กรมการข้าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว กรมการข้าวนะครับ เตรียมการจะรับรองพันธุ์ข้าวในปี 2567 ในช่วงเดือนเมษายนจำนวน 10 พันธุ์ซึ่งจะสามารถผลิตพันธุ์ขยายส่งเสริม และจำหน่ายให้เกษตรกรใช้ปลูกได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ ข้าวทั้ง 10 สายพันธุ์นะครับ เป็นข้าวพื้นแข็ง ข้าวหอมไทย ข้าวเหนียว ข้าวญี่ปุ่น และข้าวสาลี ที่ให้ผลผลิตอย่างน้อย 900 ถึง 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ ตอบโจทย์ความต้องการของเกษตรกร ผู้บริโภค และผู้ประกอบการ อีกทั้งพันธุ์ข้าวเหล่านี้ยังมีความสำคัญต่อชาวนา รวมถึงประชาชนที่อยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวจะมีพันธุ์ข้าวใหม่ คุณภาพดีในแต่ละชนิดและประเภทข้าว ซึ่งเป็นทางเลือกให้เกษตรกรในการเลือกใช้พันธุ์ข้าวสำหรับปลูกแต่ละนิเวศของการปลูกข้าวในประเทศไทย การรับรองพันธุ์ข้าวของไทยหลังจากนี้จะใช้ระยะเวลาเพียง 3 เดือนเท่านั้น จากเดิมที่เคยใช้เวลา 1-2 ปี ซึ่งไม่ทันต่อความต้องการของเกษตรกรและตลาด โดยกลไกที่จะส่งผลให้รับรองพันธุ์ข้าวได้เร็วขึ้นนั้น กรมการข้าวอยู่ระหว่างการพิจารณาและเสนอของงบประมาณเพื่อสร้างห้องเย็นใช้สำหรับจัดเก็บเมล็ดพันธุ์หลัก 3-4 แห่งกระจายตามภูมิภาคต่างๆ ซึ่งจะสามารถหยิบใช้พันธุ์ขยายได้ทันทีเมื่อต้องการใช้ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากจำนวนบุคลากรและพื้นที่ปลูกของกรมการข้าวยังไม่เพียงพอต่อการผลิตเมล็ดพันธุ์จำหน่าย โดยมีกำลังการผลิตขณะนี้เพียง 1.25 แสนตัน จำนวนความต้องการทั้งสิ้น 1 ล้านตัน ดังนั้นกรมการข้าวจะทำหน้าที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ขยายเท่านั้น และจะเชื่อมกับภาคเอกชน เพื่อให้ผลิตเมล็ดพันธุ์จำหน่าย นอกจากนี้กรมการข้าวจะส่งเสริมให้เกษตรกรทำนาอย่างประณีต ใช้วิธีการปักดำ การหยอดแทนการหว่าน ซึ่งจะช่วยลดต้นทุน ใช้เมล็ดพันธุ์น้อยลง ได้ข้าวที่มีคุณภาพมากขึ้น รวมทั้งจะเชื่อมกับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมวิชาการเกษตร เพื่อดำเนินโครงการนาสะอาด ซึ่งหมายถึงการใช้พันธุ์เดียวในการเพาะปลูก จะช่วยป้องกันปัญหาข้าวด้อยคุณภาพ ไม่มีพันธุ์ข้าวอื่นปน ซึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้พ่อค้าคนกลางกดราคา การทำนาสะอาดสำคัญมากกับคุณภาพข้าว เช่นในภาคอีสานที่ปลูกข้าวคุณภาพดี หอมมะลิ 105 ปลูกได้ปีละครั้ง แต่เนื่องจากพื้นที่มีน้ำเกษตรกรก็ทำนาปรังต่อเป็นข้าวอื่น เมื่อเวียนมาปลูกหอมมะลิอีกทีก็กลายเป็นว่าข้าวอื่นปนอยู่ ทางโรงสีที่มีเครื่องคัดเมล็ดตรวจพบ ก็ไม่รับซื้อหรือกดราคาซื้อต่ำกว่าราคาตลาด ดังนั้นในช่วงเปลี่ยนผ่านการทำนา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้าไปส่งเสริมให้ปลูกพืชหมุนเวียน และเพิ่มแร่ธาตุในดิน เช่น ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เป็นต้น พืชเหล่านี้ยังช่วยตัดวงจรวัชพืชที่ปัจจุบันพัฒนาผสมพันธุ์กับต้นข้าว มีความสูงใกล้เคียงกันทำให้แยกไม่ออก และกำจัดยาก ทั้งหมดกรมการข้าวจะส่งเสริมในกลุ่มแปลงใหญ่ก่อน เพราะสามารถควบคุมได้ ในขณะที่การทำนาโดยใช้น้ำบาดาล เหล่านี้จะไม่ส่งเสริม เพราะต้นทุนสูงไม่คุ้มกับการลงทุน การทำนาสะอาดยังช่วยลดปริมาณข้าวที่ออกสู่ตลาดให้น้อยลง ในปริมาณที่สมดุลกับความต้องการของตลาด ได้ข้าวมีคุณภาพ ราคาจะที่ได้รับสูงขึ้น อีกทั้งยังช่วยลดปัญหาการลักลอบปลูกข้าวพันธุ์ประเทศเพื่อนบ้าน เนื่องจากการเมล็ดพันธุ์ที่ใช้ปลูกต้องตรงกับที่ลงทะเบียนเอาไว้ ในกรณีที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องสั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าเข้มงวดในการตรวจสอบมากขึ้น โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่บรรจุใหม่ต้องอบรมเรียนรู้ลักษณะพันธุ์ข้าวใหม่ๆ ทั้งนี้เพราะชาวนาของไทยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล ที่แต่ละปีใช้งบประมาณจำนวนมาก การลักลอบใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวต่างประเทศ รวมไปถึงการลักลอบนำเข้าข้าวเถื่อน เท่ากับ เป็นการทำลายคุณภาพข้าวของไทย โดยการช่วยเหลือชาวนาในฤดูการทำนาปี 2567 นั้น จะเน้นการสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกร รัฐบาลจะงดการ จ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 20 ไร่ต่อราย แต่จะหันมาสนับสนุนโครงการ ชะลอจำหน่ายแทน วิธีการนี้จะช่วยพยุงราคาข้าวในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดเยอะ รวมทั้ง ยังเป็นการสร้างความ เข้มแข็งสถาบันเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการด้วย ครับสำหรับรายละเอียดของพันธุ์ข้าว 10 สายพันธุ์ที่กรมการข้าวประกาศรับรอง เนื่องในโอกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 พระชนมายุ 72 พรรษานั้นนะครับ กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย จะนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จงโชคดีมีเงินใช้ และที่สำคัญอย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ